สวัสดีครับผมหนึ่ง INTROWORD ครับเป็นนักร้องนำวง INTROWORD ครับ
สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะ เป็นมือกลองของ INTROWORD
ครับผมบอมครับเป็นมือกีตาร์ของ INTROWORD ครับ
ก็วง INTROWORD เริ่มจากที่ในวัยเด็กผมชอบฟังเพลงชอบเล่นดนตรีแล้วก็เริ่มฝึกกีตาร์ตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปไปเยี่ยมญาติพี่บอมเป็นลูกพี่ลูกน้องผม ก็ไปเจอกันที่เชียงใหม่แล้วก็เขาก็เอากีตาร์มาเล่นด้วยกันเขาก็สอนกีตาร์ผมณตอนนั้นผมก็รู้สึกเกิดความประทับใจแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าวันหนึ่งผมโตขึ้นมาผมจะตั้งวงผมจะตั้งวงกับพี่ชายเมื่อผมกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็เติบโตขึ้นมาผมก็เป็นนักดนตรีนักร้องในโรงเรียนแล้วก็เรียนจบมาก็ร้องเพลงในผับแล้วก็สุดท้ายก็เลิกเล่นไปแล้วก็ไปประกอบธุรกิจจนวันหนึ่งผมรู้สึกว่าผมพร้อมที่อยากจะกลับมาทำวงผมก็มีเพลงที่แต่งไว้ตั้งแต่สิบสี่ปีที่แล้วผมเคยร่วมงานกับเชอรี่เป็นมือกลองก็เลยคุยกับเชอรี่ว่าเชอรี่มาทำเพลงนี้กันไหมแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มเอาเพลงนี้ไปเสนอกับโปรดิวเซอร์ก็คือพี่ป่วยพี่ทัวชิป
คุณหนึ่งติดต่อมาครับด้วยการที่เขาไปค้นหาใน Search Engine คือใน Google ชนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอยากมาลองทำเพลงกับทางผมดูที่สตูดิโอไอโปอีสตูดิโอที่นาริวาสเขาสัมภาษณ์ผมอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงทีมงานก็บอกว่าทางเราอยากให้พี่ช่วยดูแลเรื่องดนตรีเราก็เลยถามว่าอ่ะอะไรยังไงก็คือหนึ่งก็จะมาเป็นคนในทางแนวนางของคนเขียนเพลงเนาะเขียนแล้วก็มีทำนองมาแล้วก็คือมาจ้างเราทำดนตรีตามที่เขาคิดไว้ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ก็ทำงานกันง่ายดีครับไม่มีอะไรซ้ำซ้อนเพราะว่าเราคุยกันชัดเจนแล้วว่าโจทย์เป็นอย่างนี้อยากจะสื่อสารแบบนี้ท่อนต่างๆเรียงยังไงแล้วก็เครื่องดนตรีมีใครอ่าจนเราได้รู้จัก ตัวตนแล้วก็ภาพลักษณ์ของวงเขาแล้วว่าเขาต้องการ ต้องการให้เราช่วย นำพาไปสู่สิ่งไหนเพื่อให้มันเกิดภาพลักษณ์ที่ชัดเจน
เมื่อพี่ป่วยได้ฟังเพลงพี่ป่วยก็โอเคพี่ตกลงจะทำให้หลังจากนั้นผมก็เลยยกหู โทรคุยกับพี่บอมอยากจะชวนพี่บอมมาเป็นมือกีตาร์ของวงอยากจะทำวงกับพี่บอมก็เลยโทรหาพี่บอม ก็พี่บอมก็ตอบรับในทันทีเพราะว่าเขาเล่นดนตรีอาชีพมาทั้งชีวิตเขาเลยครับ
รู้สึกแปลกใจครับ อย่างแรกก็คือแปลกใจเลยว่า ไม่ได้ติดต่อกันนานมาก แล้วอยู่ๆ ก็ชวนกันทำวง ผมก็ยังคิดว่า ทำตอนนี้ยังทันเหรอ แต่ก็มีความสุขครับที่ที่จะได้ทำ ก็เลยเลือกที่แบบอยากทำเพราะผมก็อยากทำมานานละ คือมันมีโอกาสตอนนี้ก็เลยว่าขอลองอีกสักครั้งเถอะ
แม้ฉัน มี คุณค่า ก็ไม่ช่วยอำนาจข้าฟ้า สักเท่าไหร
เออนะโฟดี
หางคำดีหมดเลย
สุดท้ายก็ตายเหมือนเดิม
เฮ้ย เอาเว้ยวันนี้วันพระผักมาแล้ว
เอาเลยผมเอานี่เลย
พี่ชอบวันนี้นะ ผีผักผีผักวันพระ
ถ้าพี่ชอบเอาไปเลยครับ
ขอฟัง ให้ฟังให้ฟัง
พอไปเจอตัวจริง พี่ป่วย ดูแบบจริงจังกับงานมาก มีจะมี part ตลกด้วยแต่เมื่อทำงานก็ ก็จริงจังมากๆครับ
สนุกสนานดีครับ พี่ป่วยแกตลก บางทีถ้าจะ จริงจังแกก็จริงจัง บางทีเล่นก็คือเล่น ก็สนุกดี ไม่ ไม่เครียดมากครับ
ทำงานกับพี่ป่วยก็ได้ได้จริงๆได้ความรู้เยอะมากในการ produce เพลงในการทำงานเบื้องหลัง ในการได้รู้ step ขั้นตอนการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้ทำงานด้วยกันแต่เหมือนแบบเราได้อีกครอบครัวหนึ่งที่ ที่เราแบบ อุ๊ย พี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์เลยนะเป็นแบบ
พี่โทชิปเออ
พี ทู Worship อะ <laughs> ที่แบบอย่าอยู่อย่างอยากที่เราฟังตอนเด็ก
นี่
เป็นไงครับพอใจในผลงานตัวเองไหมครับ
จอมยุทธจอมยุทธ พี่ป่วยลูกสาวผมนี่แบบ เปิดจอมยุทธทุกวันพอรู้ว่าเป็นโปรดิวเซอร์เปิดทุกวันเลย
โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้รุ่นลูกยังฟังอยู่อ่ะ
โอ้โหลูกผมแบบชอบมาก มันมีช่วงหนึ่งในตอนมหาวิทยาลัยครับผม ผมมานั่งคิดกับตัวเองว่า ผมผมทำ ทุกสิ่งเพื่ออะไร ในเมื่อผมต้องตาย ผมจะ เป็นคนเก่งมากๆหรือเป็นคนที่กระจอกงอกง่อยผมจะเป็นคนที่ฉลาดหรือผมจะเป็นคนที่โง่ แต่จุดหมายปลายทางมันคือความตาย แล้วเมื่อตายไปมันก็เป็นศูนย์คือมันมัน มันมาจากศูนย์ แล้วมันก็จะกลับไปเป็นศูนย์ แล้วผมจะทำเพื่ออะไร เพราะว่าผมเป็นคนทะเยอทะยานมากแล้วผมจะทำเพื่ออะไร ฉะนั้นผมเริ่มแบบ เริ่มคิดวิเคราะห์จน จนสุดท้ายกลายมาเป็นเนื้อเพลงนี้ครับ ผมก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายครับ เมื่อ เมื่อผม คิดว่าจะฆ่าตัวตายผมฆ่าจริงๆผมก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วเตรียมจะกระโดดตึกครับ แต่ว่าณโมเมนต์นั้นทำให้ผมเข้าใจคำตอบบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตครับ เมื่อผม กำลังจะฆ่าตัวตายนะครับกำลังจะกระโดดตึก ข้างตึกของผมเนี่ยเขาเปิดเพลง Linkin Park ชื่อเพลงว่า What I've Done แล้วในท่อนนั้นเขาเขาแปลว่า พระเจ้า ขอพระเจ้า ล้างบาปให้คุณ คือมันชื่อท่อนว่า so raise mercy come and wash away ขอพระเจ้าล้างล้างบาปให้อภัยบาปให้เรา ผมก็แบบ พระเจ้าคือใคร ผมก็เลยเริ่มไปศึกษาเรื่องพระเจ้าครับ ผมกลับเข้ามาในห้องทันทีแล้วผมก็ search คำว่าพระเจ้าคือใคร แล้วสุดท้าย ผมได้คำตอบว่าพระเจ้าคือคนที่สร้างโลก สร้างมนุษย์ แล้วเขาสร้างแล้วเขามีคำตอบสำหรับชีวิตมนุษย์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะประสบความสำเร็จแล้วก็ตายไปโดยที่มาจากศูนย์แล้วไปเป็นศูนย์มันมีอะไรมากกว่านั้น ผมเลยเข้าใจว่าอ๋อชีวิตเราอะ เราเกิดมา จากศูนย์ก็จริงแล้วเราก็จะกลับไปเป็นศูนย์ แต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่และหลังความตายมันมีชีวิตอื่นอีกด้วยครับ และการศึกษาเรื่องพระเจ้าเรื่องพระเยซูคริสต์ทำให้ผมเข้าใจว่า ชีวิตคืออะไร หลังจากนั้นผมก็ เปลี่ยนศาสนาครับนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ศึกษา ศึกษา พระคัมภีร์ไบเบิล มาแบบ ห้าปี หลังจากนั้นผมย้อนกลับไปว่า ผมอยากพูดเรื่องนี้ให้ใครบางคนได้รับรู้ในมุมที่ผมรับรู้ ผมก็เลยเขียนเพลงเกิดมายังไงขึ้นมา ครับก็ มาจากประสบการณ์และความจริง จากน้ำตาของผม ที่ผม เผชิญมาจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กระจอกงอกง่อยกำลังจะฆ่าตัวตาย กลายมาเป็นคนที่เข้าใจชีวิต อย่างลึกซึ้ง เพราะพระเจ้าทำให้ผม รู้ว่า ชีวิตคืออะไรและผมอยากแบ่งปันสิ่งนี้จากเพลงเพลงเพลงนี้ครับ
ช่วยดูแลโครงสร้างคร่าวๆ แต่ในเนื้อในที่ ในการเรียบเรียงก็จะมีนนท์เนี่ยครับเข้ามาช่วยดูแลในรายละเอียดเพื่อความทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์อ่ะนนท์เดี๋ยวนนท์เล่าบ้างว่าเป็นยังไง
ครับผม ทีแรกก็ก็คุยเรื่องสไตล์กับกับคุณหนึ่งครับว่า
สไตล์สไตล์
สไตล์แล้วก็จะเป็นเป็นร็อกเป็นร็อกในใน feel ที่แบบว่ามีเสียงอิเล็กทรอนิกส์มานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เอาโจทย์นั้นมามาแตกออกทำแล้วก็ เรียบเรียงไป แล้วก็ส่งให้คุณหนึ่งฟังก่อนว่าอยากปรับอะไรตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ส่งไปแล้วเหมือนก็อันอันแรกก็เหมือนเอาเลยครับ <laughs> ใช่แล้วก็มาปรับกันอีกนิดหน่อยตอนอัดดนตรีจริงอะไรเงี้ยครับ
คือคือสรุปง่ายๆทำงานกับ INTROWORD คือ ในในเนื้องานน่ะน้องๆเขาคิดมาแล้วแหละว่าเขาอยากให้มันออกไปในทิศทางไหนแล้วก็ลักษณะยังไง พวกผมก็หาซอสมาป้อนเข้าไปให้เพลงมันสมบูรณ์ตามที่เขานึกไว้ในหัวพอมันประกอบกันแล้วมันตรงเป๊ะมันก็เร็ว ก็ประมาณนี้ คือพูดง่ายก็ตามใจตัววงเขาว่าเขาจะได้เอาตามนั้น เราก็ช่วยตัดขอบแล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะแล้วเราก็ merge กันแล้วก็โอเคว่ากดเป็นเพลงเกิดมายังไงนั่นแหละครับประมาณนี้ครับ เพลงนี้ผมมองว่า มันก็เหมือนการตกผลึกของมนุษย์ ชีวิตมันก็มี life cycle อยู่เท่านี้แหละตามตามเนื้อเพลงก็คือ เกิดมาจากไหนก็ต้องกลับไปสู่นั้น เกิดมาจากดินก็กลับไปสู่ดินก็คือถ้าเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเราก็มาจากการประกอบกันของธาตุทั้งหมดแล้ว เราก็มีชีวิตอยู่ครั้งหนึ่งแล้วมันก็แตกสลายกลับไปที่เดิมเหมือนกัน ที่ผมมองเป็นธรรมะนะแต่ว่าเอิญหนึ่งเขาเป็นคริสเตียนแต่บังเอิญสิ่งที่เขาผสมผสานมามันมีความคล้ายกับเรื่องของกฎธรรมชาติปกติไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนทุกสิ่งก็ต้องกลับคืนสู่สิ่งนั้น ดังนั้นมันก็คือเราก็ไม่ต้องไปถือดีถือเด่นเลยหรอก วันหนึ่งชื่อเสียงมันก็หายไปวันหนึ่ง มีคนนินทาก็มีคนสรรเสริญมันก็เป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้น ค่อนข้างจะโดนใจสำหรับคอนเซ็ปต์เนื้อเพลงเขาก็คืออ่ะมันเป็นสัจธรรมชีวิตอ่ะพูดคำนี้ดีกว่าไม่อิงศาสนาก็ได้ หมายความว่าเหมือน มันเป็นเพลงก็คือเคยทำเคยคุยกับเขานะมันคือเป็นการตกผลึกจากชีวิตเขาเองอ่ะที่มันแบบเออมันเคยเหนื่อยมันเคยท้อแล้วมันก็ต้องอยากจะมีอะไรสตาร์ทอัพใหม่เพื่อจะไปสู่จุดใหม่ สุดท้ายมันก็กลับไปที่เดิมคือมันก็จะมีทั้งผิดหวังสมหวังมีสุขมีทุกข์ ในในการเดินในแต่ละก้าว ซึ่ง เอ็ม วี ก็สื่อสารมาในลักษณะอย่างนั้นอ่าต้องให้ไปติดตาม เอ็ม วี เกิดมายังไงที นั่นแหละประมาณอย่างนี้ครับ
ไม่มีอะไร ติดมือไป เคยทำอะไร แค่ไหนก็แค่นั้นทุ่มเทสุดกำลังสุดหัวใจสุดท้ายก็ไปไม่ได้อยู่ดี เสียงกรีดร้องของคนที่ถูก
ตอน ทำเพลงเกิดมายังไงเสร็จแล้วก็ พี่ป่วยนะครับพี่ป่วยเป็นคนบอกว่าเฮ้ยหนึ่งเพลงที่สองมันจะต้องเป็นแบบเพลงแบบกระชากอารมณ์ รู้สึก ที่เราอินได้แล้วเป็นเพลงแบบประมาณว่า จะต้องสัมผัสใจคน ซึ่งผมมีมีความคิด ตั้งแต่แรกๆแล้วว่าถ้าผมจะทำวงดนตรีวงร็อกอ่ะ ผมจะไม่ทำเพลงที่คนที่เขาเคยเขียนมาแล้ว เช่นเพลงรักเพลงนู้นเพลงนี้ผมหรือเพลงอกหักผม เพราะว่ามันมีประมาณพันเพลงหมื่นเพลง ผมอยากจะทำเพลงที่ ออกมาจากชีวิตจริงของผมที่ผมสัมผัสได้ แล้ว พี่ป่วยก็ให้โจทย์มาว่าต้องเขียนเพลงที่มันแบบสัมผัสใจจริงๆผมคิดว่าครอบครัวน่ะ มันสามารถสัมผัสใจผมได้ลึกที่สุด เพราะผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่อ่อนแอ แล้วก็ ครอบครัว ไม่ได้สมบูรณ์แบบพ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วก็โตมาแบบบาดแผลเยอะมากในหัวใจซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผมเป็น เป็นคนเซนซิทีฟและเป็นศิลปินได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่า ผมบอบบาง หลังจากนั้นผมก็เลยเอามุมที่ผมบอบบางเนี่ย มาเขียนเป็นเพลงครับพอส่งผมก็ทำเพลงทำเป็น demo แล้วก็ส่งให้สมาชิกในวงฟัง ทุกคนบอกเอ้ยเอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ ก็เลยส่งไปให้พี่ป่วยฟังพี่ป่วยบอกว่า เออ มัน มันได้เว้ยพี่ป่วยก็เลือกเอาเพลงนี้ครับ ก็เลยเริ่มต้น ทำเพลงครอบครัว
เพลงครอบครัว ได้ฟัง demo จากหนึ่งเป็นเป็นเนื้อทำนองมาก็ มันเป็นเหมือนชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบ การทะเลาะกัน ของคู่รัก ในนามของพ่อแม่หรืออะไรก็ได้ที่เป็นคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้อีกคนหนึ่งสะเทือนใจมันก็เหมือนสมัยก่อนแบบ เด็กเป็นผ้าขาวเนี่ยเราเป็นคนเขียนสีเข้าไปให้เขาเองว่าให้เขาจำแบบไหนนะมันก็เออฟังแล้วมันก็ ผมมองว่าเพลงนี้ กับหลายๆครอบครัวที่ พ่อแม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูกหรือมีความไม่ลงรอยกันเนี่ยมันตัวนี้ก็ ถ้าได้ถ้าได้ฟังดีๆก็จะเกิดความเข้าใจว่าเออ สิ่งแบบนี้ไม่ควรกระทำต่อหน้าเด็กหรือผู้ที่ยัง ไร้เดียงสาอ่ามันก็จะเป็น แบบบาดแผลเล็กๆถึงแม้มันจะเล็กมากแต่มันก็อาจจะเป็นแผลเป็นได้ถ้ามันลึกลงไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ ก็เลยคิดว่าเพลงนี้ มันก็ เป็นตัวแทนของคนที่เขียนเพื่ออยากจะให้สังคมลดเรื่องความรุนแรงในครอบครัวลง
มันคือของขวัญที่ลูกไป หา ที่ลึกข้างใน ไม่เคยจางหาย ไปจากจิตใจ และไม่อยากให้ใคร ต้องเป็นเหมือนฉัน
ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วผมสะเทือนใจอะครับ มันแบบ มันจี้ตรงๆเลยอะครับว่าอืมฟังแล้ว ฟังแล้วรู้สึกดีกว่า ผมคิดแบบนั้นนะครับ
คือเราก็รู้ story เบื้องหลังของเพลงนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเราฟังแล้วเสียงตอนที่เขาร้องมาเป็น demo อ่ะมันแบบ มันมันมันขยี้หัวใจเราด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยมันน่าจะมีประโยชน์ เพราะว่า มันเป็นเพลงที่มันเกิดขึ้นกับทุกคนได้ ครอบครัวที่แตกแยกตอนเด็ก แต่ว่า สิ่งที่เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันน่าจะมีประโยชน์ก็คือ ท่อนคอรัสที่ที่บอกถึงทางออกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ครอบครัวที่ดีอ่ะมันควรจะเป็นยังไง มันเป็นคำตอบให้ว่าแบบ แบบนี้แหละ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้เป็นครอบครัว มันต้องใช้อะไรบ้างในการที่จะอยู่เป็นครอบครัว เมื่อวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าความรักไม่ใช่ไม่ใช่ทุกอย่างภายในครอบครัวแค่อย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าชอบความหมายของเพลงนี้ โดยเฉพาะท่อนคอรัสที่แบบ มันมันเป็นเหมือน guideline ให้เราและว่า เออ เราพยายามพยายามกันหน่อยนะ ในชีวิตครอบครัวของเราเงี้ยค่ะ
โอเคฮะ
เออผมจะร้องไห้
เกิด อ่ะ
<laughs> พอไปพูด พอไปพูดถึงเพลงนี้มัน
อ่ะเปลี่ยน
มัน
มันจี้มันจี้
เออมันจี้มันจี้เออ
อ่ะอ่ะ
ปล่อยผ่านเท่าที่หัวใจทนรับได้
Sawadee krap. My name is SimonHenderson, and as you probably know, I'm a producer famous for City Fools and lots of other bands, um, and I live in Thailand now. So, hello.
อ่ะโอเค
Okay.